สวัสดีครับรังบอนคอนหวันนะครับ วันนี้ผมจะพา ทุกท่านนะครับ มาชม บอนสีนอกตู้ครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วก็หนาวมาได้สักประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ บอนสี ก็ มีอาการ ทิ้งใบนะครับแล้วก็ ลงหัว ทรุดโทรมไปนะครับ สภาพก็คือ ใบเขาจะโรยลาเหี่ยวแห้งง่ายนะครับ แล้วก็ทิ้งใบออกไปหมดเลย อย่างแบบนี้นะครับ จนจะเหลือ ประมาณใบเดียวแล้วก็สุดท้ายก็คือจะร่วงไปหมดเลยนะครับ หายไปเลยไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ แบบนี้ ก็คือเขาไปสะสมไว้ที่หัวครับ ผมจะลองเขี่ยๆดูนะครับ เขาสะสมอาหารที่หัวนี่ อย่างนี้คือเริ่มจะขึ้นแล้วนะครับ มีเขี้ยวโผล่ขึ้นมานะครับ ใบสวยๆเนี่ยเขาจะทิ้งหมดเลย เพื่อ รักษาสภาพไม่ให้ชื้นแฉะ จนหัวเน่านะครับ และเขาก็ จะเกิดใบใหม่ ที่สวยๆแต่ว่าต้องรอเขาฟื้นตัวสะสม ให้หัว ดู ไม่เละแข็งๆสักระยะหนึ่งนะครับแล้วเขาก็จะงอกใบใหม่ขึ้นมานะครับ อย่างต้นนี้นี่ก็คือ ทิ้งใบจน ร่วงไปหมดทุกใบเลยนะครับ แล้วเขาก็ออกใบใหม่ขึ้นมาครับ โน่นก็เหมือนกันนะครับเรียกได้ว่านะครับ ถ้าเราไม่เขียนชื่อกำกับไว้ ที่กระถางนะครับทำป้ายชื่อนี่เราไม่รู้เลยจะจำไม่ได้เลยว่า ต้นอะไรบ้างนะครับคำแนะนำก็คือควรจะมีป้ายชื่อเสียบไว้นะครับนี่ผมทำไม่ทันแล้วครับ ตอนนี้คือทิ้งไปหมดแล้ว อย่างต้นนี้ก็เพิ่งงอกขึ้นมาใหม่นะครับ มีหน่อมีเขี้ยวด้วยนะครับ หมดเลยนะครับสภาพ พาชมนั่นนะครับ ตอนแรกนะครับตรงนี้นี่ พรึบพรับสวยงาม ตอนนี้คือ ทรุดโทรมนะครับ เพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้วนั่นเองนะครับ บอนสีนี่ก็จะเป็น เซนซิทีฟกับอากาศมากนะครับ เหมือนเขารู้ว่าช่วงไหนเนี่ย ที่อากาศ หนาวเย็นนะครับจะมีความชื้นในอากาศสูงนะครับ เขาก็จะต้อง ทิ้งใบ เพื่อรักษาชีวิตของตัวเองไว้นะครับ โดยไปสะสมอาหารเก็บไว้ที่หัว มีชายชนนะครับต้นแม่ จากที่ สวยๆกอใหญ่ๆตอนนี้เหลือแค่นี้นะครับ แต่ก็คงจะหัวใหญ่มากนะครับ ส่วนต้นนี้ เมืองเกาะเกร็ด เนี่ยนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่ เขาออกใบใหม่ขึ้นมานะครับ สร้างต้นใหม่ขึ้นมาแล้วมีใบใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็จะ มีใบที่สวยงาม แข็งแรงขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาต้องต่อสู้ ชีวิตนะครับ ก็เลยสร้างใบใหม่ที่สวยและแข็งแรง นี่คือช่วงหน้าหนาวของบอนสีนะครับ อย่างต้นนี้นี่แย่เลยนะครับ ดึงเบาๆก็หลุดแล้วครับ นี่นะครับ แต่ว่ามีเขี้ยวโผล่ขึ้นมา จะพาไปชมทั่วๆนะครับ มนต์สวรรค์ครับ นี่นะครับนี่อย่างนี้นี่เขาทิ้งใบไปเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็ กำลังออกใบใหม่ แต่ว่าหน้าหนาวนั้นเพิ่งเริ่มต้นนะครับ เขาก็คงจะต้อง ออกมา แล้วก็มี รูปร่างประมาณแกนๆหน่อยนะครับนี่นะครับนี่ครับ ยังไม่ออกใบสวยนะครับ ออกมาแล้วก็จะลักษณะต้นเล็กๆอย่างนี้อยู่ก่อนนะครับ เพราะว่าเขายัง สะสมอาหารไว้ในหัวอยู่ เขายังไม่เอาไปเลี้ยงใบนะครับถ้าถึงหมดฤดูหนาวเนี่ยนะครับ ใบก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ นี่คือธรรมชาติของบอนสีนะครับ นี่เหี่ยวเลย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วนะครับ ถ้ามีป้ายชื่ออยู่เราก็จะรู้ อย่างอันนี้มีนะครับ พระธาตุวายโย นี่นะครับ พระธาตุวายโย ถ้าต้นที่เราคุ้นเคยมากๆเราก็จะพอจำได้ อย่างอันนี้นี่นะครับเกาะเกร็ดแน่นอน อันนี้เป็นลูกไม้ด่างนะครับ นี่นะครับเขาก็จะเหลือใบเดียวใบเดียวต้นละใบสองใบอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะของหน้าหนาว บอนสี ก็จะรักษา สภาพชีวิตของตัวเองไว้นะครับก็จะทิ้งใบร่วงหมดเลย เหลืออยู่ใบสองใบ แล้วก็ ครูอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ก็ได้แนะนำว่า ถ้าเกิดว่า บอนสีของเรานะครับ ยุบหัวลงไปเนี่ย เราสามารถที่จะขุดเอาหัว มาพักไว้ได้นะครับ เอามาพักไว้ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวผมลองดู ต้นนี้อ๋อแต่นี้จะขึ้นแล้ว เขาจะขึ้นก็ปล่อยเขาไปก่อนนะครับแต่สำหรับอย่างต้นที่ ทรุดโทรมเละๆนะครับ ต้นทรุดโทรมเละๆ เนี่ยครับ หายไปหมดเลย แบบนี้นะครับ เราสามารถที่เนี่ยแบบนี้หลุดมานะครับ เราสามารถที่จะขุด เรามาดูนะครับ ขุดนะครับแล้วก็เอาหัวไปพักไว้นะครับหัวบอน นี่ แห้งเลยนะครับ รากไม่มีแล้วนะครับ เขาสะสมไว้ในหัวอย่างนี้นะครับ เราเนี่ยครับขุด เอาหัวเนี่ยนะครับมา พักไว้ ด้านนอก ธรรมดาเลยนะครับใส่ตะกร้าหรือใส่อะไรไว้นะครับพักไว้ แล้วก็พอถึงหน้าฝนเนี่ย เรานำไปปลูก พักไว้นานเลยนะครับ3 เดือน นำไปปลูก ก็ จะได้บอนสีต้นใหม่ ที่งอกขึ้นมานะครับมีใบสวยงามแล้วก็ อาจจะมี ดอก นะครับผมเคยทำคลิป ลงไปแล้วนะครับวิธี ที่ปลูกหัวบอนสีหลังจากพักไว้3เดือนนะครับลองย้อนชมกันดูนะครับได้ผลดีทีเดียวนะครับ ผลเป็นอย่างไรลองไปชมที่คลิปนะครับก็คือเราก็จะได้ ดอกบอนสีนะครับเป็นโบนัส อย่างหัวเล็กๆอย่างนี้นี่ก็อาจจะได้นะครับเพราะว่าที่ผมปลูกก็ใหญ่กว่านี้นิดเดียว ซึ่งผม ได้พักหัวไว้ โอ้เกิน3เดือนนี่ครับ ประมาณนะครับ จากหน้าหนาวนะครับนี่อย่างนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะพักหัวเราก็ลื้อขึ้นมานะครับ ลื้อขึ้นมาแล้วก็ ผึ่งไว้ให้แห้งนะครับแล้วก็เก็บไว้ แบบไม่ต้องใส่ ปิดฝาหรืออะไรนะครับเก็บไว้อย่างนี้นะครับ อย่าให้โดนแสงแดดอย่าให้เปียกน้ำนะครับ ส่วนถ้าเราไม่พักนะครับ เราก็รอ เราก็จะรอ นี่นะครับนี่ก็ไม่รู้ต้นอะไร นี่ครับหัวอยู่นี่ เราก็จะรอ แล้วก็ให้เขาแทง หลอดใหม่ขึ้นมานะครับหลังจากที่เขา ฟื้นฟู สภาพพร้อมที่จะกลับมาสู้ชีวิตอีกครั้งนะครับอย่างนี้นะครับ ก็จะมีหลอดใหม่โผล่ขึ้นมา ครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าหนาวกว่านี้นี่จะเหลือแต่กระถาง ทั้งหมดเลยนะครับคาดว่า เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ชมนะครับตรงนี้ผมจะไม่รื้อนะครับผมจะปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก่อน จะไม่รื้อหัวออกมาพัก ฝากติดตาม YouTube Channel รังบอนคอนหวันด้วยครับ จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับบอนสีนะครับการเลี้ยงบอนสีที่ทางรังบอนคอนหวันได้ทดลองทำนะครับ แล้วก็ นำมาแชร์ประสบการณ์ข้อมูลความรู้กันครับ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook รังบอนคอนหวันนะครับ YouTube Facebook TikTok Instagram นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ